สวัสดีค่ะ
นี่แหละ
ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ
ข้าวต้มคนเฒ่า
ของนี้เจ้ตุ่มไม่ได้สั่งแต่ได้มา เจ้ตุ่มไม่ได้อยู่คุณตาสั่งคุณตาเก็บเอาไว้ให้นะคะ เสียตังค์ไปแล้วสองร้อย
สามร้อย
ฮะ
สองร้อยเก้าสิบแปดกับสามร้อยตัวเนาะ
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทค่ะ เราจะมาดูกันว่ามีอะไรของที่เราไม่ได้สั่ง เป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ อ่าเปิด
เปิดไข่เปิด
อ่าตัดแล้วนะ
เปิดเลย
จิบจังบ่สามอย่าง สายป่าจังบ่
กระเป๋าตังค์
นะ
ปุ๋งเบา
อีปุ้งบ่คือ บ่นานะ
ก็เป็นกระเป๋าตังค์ กระเป๋าตังค์มีคนเดียว
เป็นอีปุ้งนั่นแหละ
<laughs> เป็นกระเป๋าตังค์ครับพี่น้อง
กระเป๋าสะพาย
โทรถามดูใครสั่ง นั่นพอ
เฮ้ยบ่แม่นหรอกหลอกลวง
บ่ใช่หรอกแน่เพราะ
หลอกลวง
อืม
ทำนี่นะยีราคาสามร้อย
พอหลอกลวงละ
เออ
เจอแล้วของหลอกลวง
เอาผูกไข่
ของหลอกลวง
เน็ก เน็กไข่อันหนึ่ง
อ่า
ไอ้พ่อผูก
ของในไทยมันด้วย
เจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว พี่น้องเอ้ย
มีเน็กไทหนึ่งอัน
มีเน็กไทหนึ่งอัน แล้วก็มีกระเป๋า โอ้ย กระเป๋าโหลหนึ่งอัน
อืม
ราคาสามร้อย
ราคาสองร้อยเก้าสิบแปดบาท
แล้วก็ทองหนักยี่สิบบาท
แล้วก็
เห็นบ่น่ะ
ของสาย อันนี้สาย
สายกับไพ่
สายสะพาย โอ้ย สองร้อยเก้าสิบแปดบาทพี่น้องเอ้ย เจอจนได้ ระวัง ระวังขนาดไหนก็เจอ
ระวังแล้วเขาถ่ายคลิปมาให้ดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันเอาของราคาห้าบาทมาขายห้าร้อยส่งมาให้คนเฒ่าคนเฒ่าก็จ่ายไป
ดูนะพี่น้องโดนหลอก
แล้วเนาะมันถึง
และชื่อของเองก็อยู่ใน Lazada อยู่ใน Shopee หมดอืมอืมมันได้ข้อมูลไปเนี่ยมันจีมันจีทำอย่างงี้
โดนหลอกแล้วพี่น้อง
เออ มันจีทำอย่างงี้ถูก
เดี๋ยวดูที่อยู่มัน
เป็น อืม
ได้กระเป๋าใบหนึ่ง ได้เน็กไทเส้นหนึ่ง เดี๋ยวเราดูที่อยู่มันนะคะ
ของถุงก่อน ถุงบ่ตังนะกระเป๋าหมูนี่มันบ่บ่อยาก
อืม อืม
ที่อยู่มันมาจากสมุทรสาครนะคะ
ใครเป็นคนสั่ง
ไม่รู้
มันมีกฎ
บ่มีคนสั่งแต่มันส่งมา
อืมอืม
ส่งมาในราคาว่าเออสามร้อยแต่ว่าของที่มันส่งมาในราคาร้อยกว่าบาท
มันส่งมา อะไร L L L N T ว่ะ J N T
อะไรอยู่ อะไรอยู่
โอ้ย เราโดนหลอกแท้ๆ
นี่แหละคือคนเฒ่าอยู่บ้าน
มิสเตอร์อะไรเนี่ย มันชื่อมิสเตอร์อะไรเนี่ย มิสเตอร์ลีอะไรเนี่ย
ของของที่สั่งอันไหนมัน
โดนหลอกแล้วนะคะพี่น้อง
โดนหลอกแล้ว
โดนหลอกแล้วค่ะ สองร้อยเก้าสิบแปดบาท เสียไปแล้ว สองร้อยเก้าสิบแปดบาท
เขานี่ราคาห้าสิบบาท พวกนี้บ่เกินร้อย
เราเสียไปแล้วนะคะ สองร้อยเก้าสิบแปดบาท
อุ้ยใส่โทรศัพท์ไปใส่รถกูก็บ่ได้
อืม
<laughs> บ่งาม
สองร้อยเก้าสิบแปดบาทนะคะ พี่น้อง ระวังขนาดไหนยังเจอเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเจ้ตุ่มพารวยด้วยนะคะ วันนี้ถูกหลอกค่ะพี่น้อง เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ
กับมิจฉาชีพของอิเล็กทรอนิกส์มิจฉาชีพของอิเล็กทรอนิกส์
เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงค่ะ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทองนะคะ เงินไหลกองทองไหลมาเต็มบ้านเต็มเรือนเต็มกระเป๋าทุกคนทุกท่านนะคะ เฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ
บอกมันเลย